โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยตอนนี้ครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย619 แล้วก็633นะผมนะ โอ้โห เสียงกูเปลี่ยนไปเยอะเลย เสียงกูเป็นเฮียเลยเนี่ย รู้สึกก็จะมีภารกิจมาด้วยนะ เป็นภารกิจ แช่บอร์ดออเซนนะผมนะ ก็ความจริงมันก็ไม่ใช่กิจกรรมเบอร์หวาเลยนะ มันก็กิจกรรมทั่วๆไปนั่นแหละครับนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการจ้างนะผมนะ ก็เดี๋ยวผมให้ตัวไหนดี ราชาผมว่าไม่น่า work ว่ะ อ่ะผมปล่อยเป็นทัศมุกิแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมปล่อยเป็นไม่ใช่ทัศมุกิเดี๋ยวฟูบุกิดิ อีกตัวหนึ่งเป็น ราชาซีฟู้ดไหม อ่ะเอาไปปล่อยแล้วกันราชาซีฟู้ดนะผมนะ เผื่อใครอยากได้ตัวไล่ ulti นะผมนะ เอาไป combo นะครับ กิจกรรมนี้ผมคงไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นนะในเซิร์ฟนี้นะครับ ผมปล่อยยาวแล้วเซิร์ฟนี้ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับผมนะว่าเซิร์ฟนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เล่นอะไรแล้วนะครับผมนะ ก็แค่ อัปเดตเฉยๆนะครับ มาอัปเดตตัวละครนะผมที่เข้ามานะครับ แล้วก็ อัปเดตนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะผมโอเคเราไปดูอันดับกันดีกว่าเราไปเร็วๆเลยนะผมนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่187นะผมนะผ่านมาอยู่ที่285ผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่196นะผมส่วนกิลก็อยู่ที่18นะผมนะไอ้เหี้ยพูดถูกตรงประโยคแล้วบอกว่าพูดไม่ชัดนะผมนะโอ้โห ก็นี่ขนาดผมไม่ได้อัปเดตนะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะผมนะ ยังขึ้นอยู่ แล้วก็ขึ้นอีกนะผมนะสักพักนั้นก็ขึ้นอืดนะผมนะตลกอะไรของกูเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไร PP ขอดูหน่อย PP มีคนตีผมไหม ก็ไม่มีใครตีนะครับ ก็คือต่างคนต่างอยู่นะครับ โหมดนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ โอ้โห ไอสัตว์เอามาทำเหี้ยอะไรเกลียดกันชุบนะ <coughs> ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังอัปเดตอยู่นะ ไม่ได้เล่นนะไม่ได้หมายถึงว่าแบบเลิกเล่นหมายถึงแบบยังอัปเดตอยู่กูจะพูดยังไงเข้าใจวะ ก็คือก็ยังอัปเดตแต่แค่ไม่ได้เล่นนะประมาณนั้นนะครับ ของก็ยังเหมือนเดิมตัวดำก็ยังไม่ได้ซื้อ เหมือนเดิมครับอยู่ดูครับเพิ่งจะซื้อครับผมวันนี้หมดเขตแล้วเหลืออีก18ใบ18ใบก็ 3,900 เพชรซึ่งไม่ทันแล้วนะครับ ก็ อดไปนะครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีอย่าหาทำให้ผมอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เป็นเซิร์ฟเก่านะครับก็เลยไม่ได้ซื้อกูเมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อในเซิร์ฟใหม่เนาะ โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรให้เรารีวิวแล้วผมก็มีแค่ตัวเดิมซ้ำๆซากๆนะผมไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เซิร์ฟ633ดีกว่าครับผมไป let's go ครับผม เราไปกันไวๆเลย โอเคตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์633ไปที่เรียบร้อยครับผมนะผมยังไม่ได้เข้าเลยนะวันนี้โอ้โห ขี้เกียจเล่นนะครับเซิร์ฟเยอะเกินนะผมนะก็เลยมาไปจริงจังเซิร์ฟใหม่นะผมนะเพราะเซิร์ฟพวกนี้ก็เก็บเอาไว้นะผมนะ ความจริงอ่ะผมก็อยากจะจริงจังเซิร์ฟ619กับ633อยู่หรอกแต่ว่าเข้าใจคำว่าเราไม่มีคู่แข่งปะ เราไม่มีแบบเป้าหมายอะทุกคนมันไม่มีใครอยากเล่นกับเราอะเข้าใจไหมแล้วน้องๆส่วนใหญ่เขาก็ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมบางคนก็เลิก on ไปนะครับโชคดีที่ยังมีน้องคนนี้ยังอยู่นะครับอยู่ในเซิร์ฟนี้ผมก็เลยยังเข้ามาเล่นอยู่ตามปกตินะผมนะ แต่ว่าผมคงอาจจะไม่ได้อัพอะไรเยอะนะผมแต่ก็ยังเล่นอยู่นะ แค่ไม่ได้เข้ามา สักพักใหญ่ๆแล้วครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ แต่ก็พยายามอัพตัวละครอยู่เรื่อยๆนะผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมไปจริงจังเซิร์ฟใหม่นะ อ่ะอัปเกรดกันไปครับ ขึ้นเรียบร้อยโอเค อัปเกรดกันไป อ่ะไหนๆก็ไหนเราทำ quest สักหน่อยแล้วกัน ก่อนปิดคลิปนะผมแล้วก็จะได้คุยกับน้องๆด้วย วันนี้ผมไม่รู้มีไลฟ์หรือเปล่านะครับเพราะฝนเหมือนจะตกอีกแล้วนะตกอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ผมก็เหนื่อยครับ นะ เหนื่อยครับบ้านผมจริงๆเลยนะครับที่ฝนตกบ่อยๆนะครับ ไม่รู้จะตกได้ตกดีตกอะไรนักหนานะครับ แล้วก็ใครที่รอเห็นผมปลุกตื่นยุง UR ผมไม่ต้องห่วงนะครับเซิร์ฟนี้ผมไม่บิดแน่นอนครับเซิร์ฟนี้ผมเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวนะ แต่แค่ว่าผมอาจจะไม่ได้เข้าบ่อยๆเฉยๆเซิร์ฟนี้นะครับ มันก็แค่นั้น แต่ผมก็ยังปั้นอะไรเหมือนเดิมนะครับเนี่ยปั้นเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวไปทำ quest ต่อเลย quest ผมเยอะมากเลยครับ แทบจะไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ย ทำ quest กันก่อน <sighs> หินม่วงนี่ผมลืมดูแล้วว่าผมขาดเท่าไหร่นะ ในเซิร์ฟ619นะครับลืมดูนะ ขอถอดที่ชาร์จแบตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยชาร์จ โอเค แล้วก็ ปลอง <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าใครอยากดูผม PVP นะครับดูที่ไลฟ์สดได้เลยครับ เหมือนเดิมก็ผมวันนี้ก็ไม่รู้จะไลฟ์อะไรไหมถ้าได้ไลฟ์เดี๋ยวผมจะ บอกหน้าชุมชนอีกทีหนึ่งละกันนะผมนะ โอ้ยร้อน รู้สึกว่าพอเล่นเซิร์ฟเดิมๆนานก็เบื่อนะ ผมอยากรู้จังเลยคนที่เล่นเซิร์ฟ001นี่มึงต้องแบบ มึงต้องรักเกมนี้ขนาดไหนวะ เล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอะแล้วแบบยังเล่นอยู่ปัจจุบันผมยังเห็นอยู่นะ ยังมีคนเล่นอยู่นะเซิร์ฟ001อะ โห ยอมใจเลยวะ ดูดิ ผมต้องทำ quest แบบนี้ทุกวันนะทุกคน ทำจนเบื่อ เซิร์ฟ619ผมทำเสร็จแล้วไงผมเลยมาให้ดูนะครับ อันนี้เซิร์ฟ633ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลย อย่างที่ทุกท่านเห็นครับ ผมทำแบบนี้ทุกวันเลยครับ วนอย่างนี้นะ วน loop วน loop นะครับ แทบจะไม่ได้ PP แล้วผมพอ PP เสร็จปุ๊บเนี่ย rank มันสูงแล้วผมก็สู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องไปสู้กับเซิร์ฟนอกเอานะครับผมนะ <coughs> ห่วยไอเลย quest อัพตัวละคร อัปเกรดตัวละคร แล้วก็ ตีเหล็ก <laughs> ตีเหล็ก <laughs> ตีเหล็กเหี้ยเลย ตี item แล้วก็ มาหนึ่งนะ พยายามทำให้ช็อกโกแลตมันไม่ว่างนะครับ โอเค แล้วก็ quest ตรงนี้ต่อเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเซิร์ฟใหม่ผมก็ทำเหมือนแบบนี้แหละครับนะ เพราะน้องๆไม่ต้องกลัวนะว่าเซิร์ฟใหม่ผมจะเป็นแบบนี้ไหมก็เหมือนเดิมครับ แต่แค่ว่าเซิร์ฟใหม่นี่ผมจริงจังเลยนะผมนะ ผมจะเล่นแบบจริงจังเลยครับเซิร์ฟ643นะผมนะ อันนี้พูดจริงๆนะผมนะผมไม่นี่แล้วครับ ผมพูดตรงๆเลย ผมไม่ย้ายแล้วนะครับ ถ้าเห็นผมย้ายนี่คุณเลิกติดตามแล้ว ถ้าผมย้ายอีกนะ คุณเลิกติดตามได้เลยครับนะ เหตุผลที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมคือผมเบื่อแล้วครับ ผมขี้เกียจย้ายแล้วผมเบื่อแล้ว ถ้าคุณเห็นผมย้ายแสดงคุณจำไว้เลยนะ ว่าผมเนี่ยแม่งเบื่อเซิร์ฟตัวเองนะผมนะ แต่ผมว่าไม่มีหรอก เพราะถ้าผมทำอย่างนั้นแม่งก็มีคนเลิกกดติดตามกูเต็มเลยนะผมนะ แต่นี่ผมไม่ย้ายแล้ว ผมพอแล้ว ผมเหนื่อยแล้วครับ ถามว่าทำไมพี่ถึงเหนื่อยมึงก็แหกตาด้วยน้อง กูต้องวนทำซ้ำแบบนี้ทุกวันเลยครับ PP แทบไม่ได้สู้ครับศึกดวลศึก เฮียอะไรก็ตามก็ไม่ได้เล่นเลยนะผมนะ เศร้านะผมนะ อีกอย่างนะผมก็ไปจริงจังเซิร์ฟจีนด้วย ผมไม่ได้จริงจังเซิร์ฟไทยสักเท่าไหร่ครับ โอ้ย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 แมวน่ารักจุง แมวใครเอ่ยน่ารักจังเลย ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่น้องๆแบบทักมาแล้วแบบเอ้ยพี่ตีผมหน่อยพี่เอ้ยพี่ผมอยากเล่นกับพี่ผม FC พี่โอ้โห กูโคตรคิดถึงบรรยากาศนั่นเลยแต่ตอนนี้เหรอ <laughs> คุยเลยครับไม่มีเลยนะครับ แม้แต่เงาหัวยังไม่มีเลยครับน้องๆเข้าใจแล้วครับว่ามันไม่มีใครอยากเล่นกับเราหรอกนะครับ น้อยใจแม่งเลยเฮียโอเคใกล้ถึง10นาทีละ quest น่าจะไม่เสร็จนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวให้ดูอันดับแล้วก็ปิดคลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำ quest ต่อละ นะครับ วันนี้ก็มี2คลิปอีกแล้วความจริงผมทำวันละคลิปก็ได้เลยครับแต่ว่าแบบนั้นมัน ผมก็จะไม่มีเวลาว่างทำอย่างอื่นเลยดิโหจะทำคลิป One Punch Man 1คลิปต่อวันทุกวันอย่างนั้นไม่ไหวแล้วครับตายพอดีครับ ผมเลยคิดว่า2วันละคลิปก็ยังดีทำทีเดียวไปเลยให้มันจบๆนะผมนะ โอเคก็ถึง10นาทีพอดีเลยมาเราดูอันดับกันดีกว่านะผมนะ อันดับตอนนี้อยู่ที่293ผมนะก็ขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะผ่านด่านอยู่ที่399นะผมนะตัวละครสุดแกร่งนะผมจากพัดเด็ก283ผมกิลอยู่ที่28เหมือนเดิมแล้วครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มหนึ่งข้างๆวันหน้าจอให้เปิดสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่ คุณจะได้รู้เอ้ย ทำไมกูลืมคอนเซ็ปต์ตัวเองวะ คุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนไอ้ควายแค่นี้มึงก็พูดไม่ได้หรอว่าไอ้เคมึงในคอนเซ็ปต์ช่องตัวเองได้ยังไงเพราะเนี่ย คุณรู้ยังว่าทำไมผมถึงเหนื่อยแล้วก็เบื่อเกมนี้ขนาดคอนเซปต์ช่องกูยังจำไม่ได้เลยครับเพราะผมเหนื่อยเว้ยเหนื่อยที่แบบต้องมาคิดว่าเฮ้ยวันนี้กูต้องทำคลิปแบบไหนเอ้ยกูต้องทำแบบไหนลงอะไรโอ้กูตายไปดีเหี้ย โอเคก็เอาเป็นว่าจบเพียงคลิปเท่านี้ก็แล้วกันนะผมไม่อยากบ่นเยอะนะครับเดี๋ยวไปบ่นในคลิปเซิร์ฟ643ต่อดีกว่าครับผมนะโอเคไป let's go บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่เด้อ โอ้ยเหนื่อยเว้ยทำ quest ต่อเว้ย